โดนครับ แน่นตัวนี้แน่นเสร็จครับอย่างนี้ เหมือนจะเป็นปลาผอมเลย <laughs> ไม่มีแรงเลยอ่ะ ผอม โอ้ตาย โอ้โหตาย กัดกบยางมิดเลย เนี่ยครับปลา กบยางแก้คันนะครับสี เขียว เนี่ยครับ ฟัดเข้าไป เต็มเต็ม แต่ผอม เดี๋ยวก็จะปล่อยมันนะครับ ไม่อยากปลดเลยอ่ะ อ้วนๆไม่กัดแน่นๆอย่างนี้นะ อ่านิดเดียวก็หลุดแล้วครับเนี่ยครับ กบยางแก้คันสีเขียวนะครับกัดแบบไม่ระแวงเลยครับนี่ครับ กับปลาผอมนะครับอ้วนๆก็ ตัวนี้ <laughs> ดันโลครับ แต่ก็โอเคครับเดี๋ยวจะปล่อยมันไป โยนไปเลยแล้วกัน โอเคครับกบยางแก้คันนะครับสุดยอดครับ